มิชลินเตรียมประกาศ Michelin Key นะฮะพร้อมกันทั่วโลก ลุ้นโรงแรมไทยได้กุญแจ 8 ตุลาคมนี้ ผมอ่านเพื่อเป็นความรู้เพราะว่าปกติผมชอบไปรับประทานอาหารในร้านซึ่งได้ดาวมิชลินใช่ไหมฮะ อันนี้เป็นรูปแบบซึ่งหนังสือมิชลินไกด์เขาจะให้กุญแจมิชลินหรือ Michelin Key เป็นรางวัลกุญแจ 1 ดอก 2 ดอก 3 ดอก เพื่อเป็นสัญลักษณ์แก่โรงแรมที่นำเสนอประสบการณ์เข้าพักที่น่าทึ่งที่สุด มาปีนี้สานต่อเจตนารมณ์เดิมนะฮะทว่ายิ่งใหญ่ขึ้นกว่าเดิมด้วยการประกาศผลรางวัลพร้อมกันทั่วโลก ในวันที่ 8 ตุลาคม ณ กรุงปารีส สรุปก็คือว่าปกติแล้วร้านอาหารเนี่ยมันจะมี 1 ดาว 2 ดาว 3 ดาวใช่ไหมฮะ 3 ดาวก็จะเป๊ะมากอร่อยมากแพงด้วย ต้องจองล่วงหน้านานๆ เป็นเดือนเป็นปี แต่ตอนนี้พูดง่ายๆคือมิชลินจะจัดอันดับโรงแรมด้วย ก็คือจะใช้กุญแจ 1 ดอก 2 ดอกหรือ 3 ดอก ถ้า 3 ดอกดีสุด โรงแรมถ้าดูแบบมาตรฐานมันก็ดูรีวิวหรือไม่ก็ดูตามแบบเครือโรงแรมมันก็จะเป็นตัวชี้วัดอยู่แล้วนะ แต่ไม่เป็นไรเขาจะจัดขึ้นมาอีกแบบหนึ่งก็เป็นไปได้เหมือนกันว่าโรงแรมซึ่งอาจจะไม่ได้มีชื่อเสียงอยู่ ถ้าได้กุญแจ 3 ดอกคนก็อาจจะไปพักมากยิ่งขึ้น ผู้ตรวจสอบมิชลินจะใช้วิธีการเข้าไปพักโรงแรมโดยที่ไม่เปิดเผยตัวตนเหมือนแวะไปชิมอาหารที่ร้านอาหารแล้วก็ไม่เปิดเผยตัวตน โดยพิจารณาหลักเกณฑ์ 5 ข้อดังต่อไปนี้ 1. โรงแรมนั้นเป็นจุดหมายปลายทางในตัวเอง 2 คือเป็นเลิศด้านสถาปัตยกรรม และการออกแบบตกแต่งภายใน และ 3 คุณภาพและความสม่ำเสมอในการให้บริการ รวมถึงความสะดวกสบายในการบำรุงรักษาที่ดีด้วย มี maintenance ที่ดีด้วย แล้วก็ architecture ดีด้วย destination เข้าถึงง่ายด้วย ราคาต้องมีความเหมาะสมกับคุณภาพและประสบการณ์ที่ได้รับ และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่สะท้อนถึงคุณลักษณะดั้งเดิม ความหมายของกุญแจแต่ละดอกก็คือว่าถ้าเป็นกุญแจ 3 ดอก หมายถึงประสบการณ์การเข้าพักที่เหนือชั้นและน่าจดจำมาก ถ้ากุญแจ 2 ดอกหรือ two keys หมายถึงประสบการณ์การเข้าพักอันยอดเยี่ยม ถ้าเป็นกุญแจ 1 ดอกคือ one key หมายถึงประสบการณ์การเข้าพักที่สุดพิเศษสำหรับปีนี้มีรางวัลใหม่อีก 4 รางวัลก็คือว่ารางวัล Michelin Architecture and Design Award ยกย่องโรงแรมที่มีสถาปัตยกรรม และการออกแบบอันน่าจดจำ แล้วก็มีอีกรางวัลนึงก็คือ Michelin Wellness Award มอบให้แก่โรงแรมที่พักที่นำเสนอโปรแกรมด้านสุขภาพแบบองค์รวมทันสมัย แล้วก็อันที่ 3 คือ Michelin Local Gateway Award ยกย่องโรงแรมที่มอบประสบการณ์การเชื่อมโยงกับสภาพแวดล้อมได้อย่างลึกซึ้ง Local Gateway Wellness แล้วก็ Michelin Opening of the Year คือโรงแรมได้รับรางวัลเป็นโรงแรมใหม่เปิดใหม่ แล้วก็สามารถสร้างอิทธิพลอันโดดเด่นต่ออุตสาหกรรมโรงแรมและการให้บริการได้ Michelin Key List แรกของประเทศไทยประจำปี 2024 ประกอบไปด้วยกุญแจ 3 ดอกมี 8 แห่ง กุญแจ 2 ดอกมี 19 แห่ง กุญแจ 1 ดอกมี 31 แห่ง รวมทั้งหมด 58 แห่ง จากกว่า 100 แห่งในเล่ม ซึ่งมีแต่ที่พักแบบบูติกน่ารักน่ารักไปจนถึงประสบการณ์การเข้าพักที่หรูหรา อย่างกับบ้านของแบบขุนนางเก่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ 8 ตุลาคมเดี๋ยวเราจะทราบแล้วว่าที่ไหนจะได้กุญแจกี่ดอก